สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Narin Noy Channel ค่ะ วันนี้จะพามาแกงเผ็ดปลาบึกใส่หน่อไม้ค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ตามมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาบึก กะทิ หน่อไม้ต้มจืดแล้วค่ะ แล้วก็จะมีพริกแกง พริกชี้ฟ้าแดงหั่น แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัด ให้พริกแกงหอมก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนมีกลิ่นหอมค่ะ เมนูนี้จัดว่าเด็ดมากค่ะ อยากให้ทุกคนไปลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดพริกแกงใส่กะทิ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆ ให้กะทิแตกมันนะคะ ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกบ่อย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กะทิของเราก็เริ่มร้อนแล้ว เราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ เราก็จะมาเริ่มปรุงกันให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สำหรับใครที่ชอบหวานนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลไปได้อีกค่ะ ตามด้วยผงนัว เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ เราก็จะเพิ่มน้ำตาลไปอีกนะคะ เราก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สีสันก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กะทิของเราก็แตกมัน สีสันก็สวยงามมากเลยค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปอีกนิดนึงนะคะ ได้กลมกล่อมค่ะ น้ำเริ่มเดือดได้ที่แล้ว เราจะใส่ปลาบึกลงไปค่ะ ปลาที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ล้างน้ำให้สะอาดแล้ว ใส่ลงไปนะคะ เราก็จะไม่คนนะคะ เราก็จะแตะๆนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลามันจะคาวค่ะ เราก็จะมาคนเนื้อปลานะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ เราก็จะชิมรสดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ขาดเหลืออะไรก็สามารถเติมได้อีกค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงหั่นลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาลงไปค่ะ แกงเผ็ดปลาบึกใส่หน่อไม้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สีสันเป็นยังไงบ้างคะ กับข้าวพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนรินทร์น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ